การฝึก footwork mat ท่าพื้นฐานตอนที่หนึ่งมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับเอ่อเป็นการเคาะบาสอยู่กับที่ โดยที่เรายืน สี่ สาม นะครับแล้วก็เคาะบาสมือขวาลงเลขสองนะครับอ่า ดู นะครับแล้วเคาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆต่อครั้ง จำนวนหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยครั้งนะครับวันหนึ่ง ถ้าทำได้นะครับห้าเซตก็โอเคนะครับ ต่อไป ท่าเมื่อครบจำนวนแล้วอีกท่าหนึ่งก็คือตะกี้เป็นมือขวาต่อไปเป็นมือซ้ายนะครับยืนเริ่มยืนเริ่มด้วยที่สี่ สามเหมือนเดิม แล้วก็เคาะบาสมือซ้ายลงที่เลขหนึ่งครับเจนจำนวนเท่าเดิม ท่าพวกนี้นะครับก็สามารถใช้ได้ตลอดเป็นการเป็นท่าวอร์มพื้นฐานหลายๆท่านะครับเป็นท่า basic ที่น้องๆทำได้ทุกวันและทุกครั้งก่อนเริ่มทำท่าอื่นต่อไปครับ อ่าท่าต่อไปนะครับก็คือเลี้ยงดึงบอลนะครับโดยที่จะเริ่ม ยืนที่ สี่ สาม หรือ สาม สี่ เหมือนกัน ครับแล้วก็เคาะบอลที่เลขสอง หนึ่งทีเริ่มที่มือขวานะครับเคาะบอลที่ลูกเลขสอง หนึ่งครั้งแล้วก็กระโดดกระโดดเป็น สี่ สอง โดยที่ขาขวาจะอยู่ที่เลขสองขาซ้ายจะอยู่เลขสี่นะครับอ่าดูเลยครับ นะครับเราจะทำอย่างนี้ต่อเนื่องกันสามสิบครั้งถึงหนึ่งร้อยครั้งก็ได้นะครับถ้าทำได้ทำ ต่อเนื่องเป็นเซตก็ได้ครับนับเป็นเซตจะได้ไม่งงนะครับนะครับทำได้ทุกวัน ท่านี้จะมีมือซ้ายด้วยโดยที่เราจะยืนที่ สี่ สาม นะครับ แล้วก็เคาะบอลลงที่เลขหนึ่ง มือซ้ายนะครับแล้วก็พอเคาะบอลเสร็จปุ๊บเรากระโดด ขาซ้าย เราจะอยู่ที่เลขหนึ่งขาขวาอยู่ที่เลขสามนะครับนะครับลองดูอ้าวเริ่ม ท่าสองท่านี้เราสามารถทำได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้ว เคาะไปอย่างเงี้ยประมาณสามสิบครั้งถึงหนึ่งร้อยครั้งถ้าทำได้นะครับนับเป็นเซต ห้าครั้งห้าเซตถึงสิบเซตก็ได้นะครับประโยชน์ของท่านี้ก็คือไว้สามารถเป็นการข้ามบอลดีกว่า เป็นการข้ามบอลทางซ้ายและมือขวาที่ทำเงี้ยแล้วเราก็ออกตัวเป็นการเร่งครับ ท่านี้ก็เป็นท่าดึงบอลลอดขานะครับทำสลับซ้ายขวา นะครับโดยที่น้องๆจะเริ่มที่ สี่ สอง นะครับถือบอลมือซ้าย ครับแล้วก็เคาะบอลที่เลขห้า แล้วก็สลับ ให้ขาเราอยู่สาม สอง สาม หนึ่งนะครับอ่าลองดูเริ่มใหม่ครับ ปึ๊บ ครับสลับกันไป ท่านี้ถ้าน้องๆทำคล่องต้องทำเรื่อยๆนานๆ ทำสามสิบครั้งถึงหนึ่งร้อยครั้งทำได้เรื่อยๆครับ เป็นเซตนับเป็นเซตเหมือนเดิมนะครับ ถ้าน้องๆคล่องแล้วนะครับจากท่าแรกอ่ะเราสามารถโฮบอลจะโฮบอลแล้วก็เหยียบขาคู่ไปเลขห้านะครับ จะมี hand fake เข้ามาด้วยร่วมด้วยก็ได้นะครับถ้าคล่องสุดๆแล้วเพราะจากพวก เอ็น บี เอ เขาก็เริ่มก็ใช้กันเยอะมากเลยนะครับ นะครับแล้วก็ผลประโยชน์ของมันก็คือท่านี้สามารถมาเป็นท่าเริ่มที่สามารถทำท่าต่อไปก็คือท่าข้ามหรือจะทำเป็น back step หรือ side step ก็ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการฝึกพื้นฐานเบื้องต้นถ้าน้องๆฝึกจนชินแล้วนะครับสามารถกดติดตามท่าต่อไปได้เลยนะครับ